命がけの生存競争まだ終わらないから、果てない進化論掲げて今を生き抜け。
อ่ะนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมกับมีอีกแล้วเนาะนะครับกับเกม SAOMD นั่นเองนะครับอยู่กับการเปิดกาชาตู้ฟรีเนาะก็กาชาอันนี้นะครับทางบันไดเขาได้เพิ่มมาตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับแต่ว่าวันที่ผมเปิดเนี่ยก็คือวันพุธเนาะนะครับก็พอดีว่าวันจันทร์กับวันอังคารไม่ว่างนะครับแล้วก็มีคนส่ง ID มาให้ผมเปิดด้วยนะครับทั้งหมด2 ID นะครับก็คือเป็น ID ที่ผมเข้ามาแล้วเนาะถามว่า ID ตัวเองไปไหนก็ <laughs> ID ตัวเองคือผมเปิดไปแล้วไงนะครับคือผมก็ ไม่รู้อ่ะคือตอนแรกคือผมกะว่าผมจะไม่อัดไงแต่ว่าพอมีคนส่ง ID มาให้เปิดก็โอเคนะครับก็ID แรกนะครับจะเป็นของคนที่คอมเมนต์บ่อยๆนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับผม <laughs> นะครับก็ ID นี้ ID แรกนะครับเขาบอกว่าให้เปิดตู้ฟรีนะครับตู้นี้เนาะแล้วก็เปิดตู้ยูนะให้หน่อยนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเปิดตู้นี้กันก่อนเลยดีกว่าเนาะ ไป ก็มีทั้งหมด2 ID นะฮะ คือผมพูดไปแล้วใช่ไหมนะครับกด skip ไหมskip ก็ได้ นอนเมดเหรอ อ่ะ เดี๋ยว <laughs> ทำไมอ่ะ <laughs> คือเขายังไม่มีนอนเมดเหรอท่านผู้ชมอันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่านะ <laughs> ไม่รู้นะครับว่าเขายัง ไม่มีนอนเมดเหรอ <laughs> นั่นสินะท่านผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดไอ ยูนะ กันดีกว่านะครับไป อันนี้6ดาวปะ อ้าว <laughs> เกลือ ไม่นะ ทำไม <laughs> เกลือ ว้าว <laughs> เนี่ยคือ ไม่รู้สิท่านผู้ชมคือผมอยากจะบอกกับตัวเองว่าคือ พอตัวเองเปิด ID คนอื่นอ่ะคือเขาเกลือกันนะท่านผู้ชมคือผมก็ <laughs> ไม่อยากจะรับ ID คนอื่นเขามาเปิดเลยนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยน ID กันก่อนเลยดีกว่านะครับ นะครับท่านผู้ชมครับก็อยู่กับ ID ถัดไปนะครับอันนี้ก็เป็น ID สุดท้ายแล้วนะครับนะก็เขายังไม่ได้เปิดอันนี้หรอหรือว่ามันเพิ่งมาเหรอ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวขออนุญาตไปถามเขาก่อนนะครับว่าแบบจะให้เปิดไหมนะครับเดี๋ยวผมขอ นะครับท่านผู้ชมครับก็เขาบอกมาแล้วนะครับว่าแบบให้เปิดเลยนะครับโอเคนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะกดไปครับ อันนี้เนาะ <laughs> เจ็ดชิ้นน่ะ ทำไมมันยิ้มอย่างนี้ตลอดเลยอะอาโก้ <laughs> โอ้ยเกลืออีกแล้วอ่ะ ยูกิอาซึนะ <laughs> นะท่านผู้ชมครับ เปิด สาม ทำไม <laughs> คือ ผมไม่อยากจะบอกว่าคือแบบไอ้นี่หรอกนะคือพอเปิด ID ตัวเองอ่ะคือมัน ไม่ค่อยเกลือนะท่านผู้ชมครับแต่ว่าพอเปิด ID คนอื่นเนี่ย โอเคอ่ะ <laughs> เกลือนะครับ ไป อันนี้ก็5ดาวนะครับ ผมลืมอธิบายไปเลยนะครับเกี่ยวกับตู้ที่บันไดเขาแจกนะครับก็คือมันจะเป็นตู้แค่การันตีแค่ตัวละคร4ดาวนะครับถึง5ดาวเท่านั้นนะตัวละคร6ดาวจะไม่มีเนาะนะครับท่านผู้ชมครับนะเดี๋ยวสคริปต์เลยนะครับ เอ๊ะ <laughs> ทำไมได้ ซึนะกันมาเนี่ยเดี๋ยว <laughs> มันดีใช่ป่ะท่านผู้ชมครับสำหรับตัวเนี้ย โอเคครับประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะนะครับก็สำหรับใครที่ ได้อะไรกันบ้างนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เนาะก็ คำเตือนนะครับก็ใครที่ส่ง ID มาให้ผมเปิดนะครับก็คำเตือนนะก็หลังจากที่ผมเปิดเสร็จนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับไปเปลี่ยนรหัสกันด้วยนะเพราะว่าผมกลัวท่านผู้ชมโดนแฮ็กรหัสนะครับก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันเนาะนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เนาะนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดติดตามนะครับเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารนะครับของเกม SAOMD ได้นะครับก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนี่ครับบ๊ายบายครับ see you again ครับผมบ๊ายบายจ้า ปิดสิแหม